สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับ KTV หวยฟรี Channel ครับคำนวณเลขลาวฮานอยสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้ครับเรามาดูสูตรใหม่ๆเอาสูตรใหม่มาครับเมื่อวานนี้เราเข้าเป้าครับเราโอเคครับนี่ครับเมื่อวานนี้ เข้าเป้าไปแล้วครับแปดเก้าชุดเลขล่างครับชุดเลขบนเราพลาดครับพลาดนะครับผิดพลาด เสียดายครับไม่เป็นไรครับเอาแค่เลขล่างก่อนครับตรงๆก็ยังโอเคนะครับสำหรับสำเนื้อเลขบนมันเข้าหนึ่งสี่ครับแล้วก็มันตัวขวาสุดเนี่ยนะครับแต่ผมมาเช็ดชุดชุดสองลดตัวล่างอีกแล้วครับ เหมือนในงวดนั้นนะครับหกแปด โอเคครับเรามาดูสามตัวบนครับสามตัวบนสูตรใหม่วันนี้นะครับคลิปนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันหกสิบสอง เราสถิติสูตรถูกห้างวดติดครับเรามาดูงวดที่เราจะย้อนไปหกงวดนะครับดูงวดแรกที่มันผิดพลาดก่อนคืองวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับเฟ้นหาวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ เริ่มคำนวณกันหกงวดครับงวดที่เจ็ดเนี่ยจะมาคำนวณเป็นงวดที่หนึ่งมีนาคมงวดสุดท้ายที่เราจะคำนวณกัน เริ่มจากงวดแรกครับที่เราย้อนไปหกงวดนะครับเราใช้หลักร้อยครับหกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ แล้วก็หลักหน่วยครับ แปดคูณสามนะครับสามคูณหนึ่งครับเป็นสาม บวกกันครับบวกกับหลักหน่วยล่างห้า สองเป็นสิบ เท่าไหร่ครับยี่สิบสี่บวกสาม ยี่สิบเจ็ดบวกสิบเป็นสามสิบเจ็ด บวกศูนย์ลงที่ได้สามสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดถัดเป็นหนึ่งเป็นเลขแปดถัดเป็นหนึ่งเป็นเลขเก้าถัดไปสองเป็นเลขหนึ่งถัดไปหนึ่งเป็นเลขสอง โอเคครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สองออกเลยครับสาม หนึ่ง หนึ่ง สามตัวบนนะครับมันเข้าแต่เลขหนึ่งนี่แหละครับผิดพลาด เป็นงวดแรกนะครับ ย้อนไปหกงวดเรามาดูย้อนห้างวดดูครับทีนี้ สาม หกเป็นสิบแปดครับหนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง สอง หนึ่งเป็นสองผลรวมตัวนี้คือยี่สิบเอ็ดครับ บวกศูนย์ลงที่ได้เป็นเลขหนึ่งถัดเป็นหนึ่งเป็นสองถัดเป็นหนึ่งเป็นสามบวกสองเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกหนึ่ง สอง สาม ห้า หกคราวนี้ครับมาชมครับ ผลการออกออกอะไรครับวันที่ยี่สิบสามกุมภาครับ สอง สาม สองมีสองมีสามมีสองถือว่าครบสามตัวบนถูกต้องงวดแรกครับเข้ามางวดที่ยี่สิบสามเป็นงวดแรก งวดต่อไปครับวันที่ยี่สิบสี่ กุมภาครับเฟ้นหา หลักร้อยครับสอง หก สิบสองหลักหน่วยสอง หนึ่งเป็นสองหลักหน่วยล่างครับหก สอง สิบสอง ผลรวมคือสิบสองบวกสอง สิบสี่บวกสิบสองเป็นยี่สิบหกครับ บวกศูนย์ลงที่ได้เป็นยี่สิบหกได้เลขหกถัดเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งโอเคครับ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ออกหนึ่ง หก แปดครับมีหนึ่งมีหกมีแปดครบสามตัวบนสองงวดผ่านครับถูกต้อง มาดูงวดที่สามครับหนึ่งคูณหกเป็นหนึ่ง แปด หนึ่งเป็นแปด ศูนย์คูณสองเป็นศูนย์ รวมเป็นสิบสี่ครับสิบสี่บวกศูนย์ลงที่ได้เป็นเลขสี่ถัดเป็นหนึ่งเป็นเลขห้า บวกหนึ่งเป็นหกบวกสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า สี่ ห้า หก แปด เก้า ยี่สิบห้ากุมภาครับออกอะไรครับเก้าสี่แปดมีเก้ามีสี่มีแปดครบสามตัวบน ถูกต้องไปแล้วครับสามงวดเฟ้นหาครบสามตัวบนนะครับเดินทางมาถึงงวดที่สี่ เก้า หก เก้า ห้า สิบแล้วก็ห้าสิบสี่ครับ แปด หนึ่งเป็นแปด สอง สองเป็นสี่ ผลรวมคือห้าสิบสี่บวกแปดเป็นหกสิบสองบวกสี่เป็นหกสิบหก บวกศูนย์นี่เป็นเลขหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นศูนย์และเป็นหนึ่ง วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ เจ็ด หนึ่ง หกมีเจ็ดมีหนึ่งมีหกโอเคครับครบสามตัวบนถูกสี่งวดครับ มาดูงวดที่ห้าครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดเจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หก สี่ สิบสอง หกหรือเป็นหก หก สอง สิบสอง สี่สิบสองบวกหกเป็นสี่สิบแปดบวกอีกสิบสองเป็นหกสิบ บวกศูนย์ลงที่ได้เลขศูนย์ถัดเป็นหนึ่งได้เลขเป็นหนึ่งถัดไปสอง หนึ่งเป็นเลขสองถัดไปสองเป็นเลขสี่ บวกไปอีกหนึ่งครับเป็นเลขห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับผลการออกออกอะไรครับ เมื่อวานนี้ครับสองหนึ่งสี่ครับแหมสองหนึ่งสี่สวยงามครับหนึ่งสี่เราจะพัดจะผูจากล่างขึ้นบนได้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคครับมาดูงวดที่จะถึงครับหนึ่งมีนาคมครับลุ้นๆให้แม่นๆนิดนึงนะครับอย่าลืมครับหลักร้อยสองคูณหกเป็นสิบสอง หลักหน่วยสี่คูณหนึ่งเป็นสี่ หลัก หน่วยล่างครับเก้า สอง สิบแปดผลรวมคือสิบสองบวกสิบสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสิบแปดเป็นสามสิบสี่ครับ สามสิบสี่บวกศูนย์ที่ได้เลขสี่ถัดเป็นหนึ่งเป็นเลขห้าถัดเป็นหนึ่งเป็นเลขหกบวกสองเป็นเลขแปดบวกหนึ่งเป็นเลขเก้าโอเคครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทีนี้ครับ เราได้เลขห้าตัวมาแล้วครับ เอาละครับลุ้นๆกันหน่อยครับครบสามตัวบนถูกห้างวดติดนะครับสี่ ห้า หก แปด เก้าเป็นไงครับแล้วเราลองไปจับคู่กับเด่นบนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเด่นบนเรานะครับ มาลุ้นโชคกันว่าครับว่าเด่นบนเรามันจะแน่นอนแค่ไหนโอเคไหมครับตอนนี้เราได้สามตัวบนก่อนวันที่หนึ่งมีนาคมทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณญาณของท่านด้วยนะครับผมเพียงคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อช่วยท่าน เป็นแนวทางและตัดสินใจนะครับท่านก็ตัดสินใจเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่ตัวเลขในดวงใจมีความสุขในการซื้อสลากลุ้นสลากครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ